สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กูได้แล้วนะอย่างนี้กูกำลังเชียร์อยู่นะเชียร์นะเว้ยไม่ใช่เลีย ดังนั้นวันนี้คลิปที่กูพูดดีๆหัดฟังกันบ้างนะไอ้พวกพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่แม่งหาว่าด่าแต่กูหาว่ากูแม่งจ้องป้อมเลยถล่มเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยทำดีทำไมกูจะไม่ชมกูอยากชมใจจะขาดแล้วดังนั้นวันนี้นะ ไอ้เพื่อไทยมึงเลิกด่ากูได้แล้วนะอย่างนี้กูกำลังเชียร์อยู่นะเชียร์นะเว้ยไม่ใช่เลีย ดังนั้นวันนี้คลิปที่กูพูดดีๆหัดฟังกันบ้างนะไอ้พวกพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่แม่งหาว่าด่าแต่กูหาว่ากูแม่งจ้องป้อมเลยถล่มเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยทำดีทำไมกูจะไม่ชมกูอยากชมใจจะขาดแล้วดังนั้นวันนี้นะผมอยากให้คุณเศรษฐามีอำนาจเต็ม ไม่ถูกแทรกแซงจากคนภายนอกนะ นะเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเราได้คุณเศรษฐามาบริหารประเทศแล้ว ผมไม่อยากให้ใครมีไปใครไปแทรกแซงเขาอ่ะ อยากให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เลยนะเขามีหน้าที่ในการตัดสินใจในการจะเลือก รัฐมนตรีเอง ไม่ต้องมีเด็กฟงเด็กฝาก ผมเชื่อคุณเศรษฐาก็ทำได้ แต่วันนี้ที่แกทำไม่ได้เพราะถูกแทรกแซงเป็นหุ่นกระบอกเป็นหุ่นเชิดเฉยๆเป็นนายกขัดตาทัพถ้าปล่อยเอาแค่ให้อำนาจแกเต็มมือนะในการเลือกตัวรัฐมนตรีเองนะผมว่าแกพาประเทศนี้ไปรอด เพราะการบริหารประเทศ มันไม่ยากเลยครับไอ้ที่มันยากคือบริหารนักการเมืองไงที่มันยากที่สุด มันเต็มไปด้วยกลุ่มก๊วนผลประโยชน์ ในบริษัทไหนก็แล้วแต่นะถ้าเกิด ซี อี โอ ไม่มีอำนาจเต็มนะและในบริษัทเต็มไปด้วยลูกท่านหลานเธอนะ แม่งเจ๊งทุกบริษัทวันนี้คุณเศรษฐานะผมก็ยังเชียร์คุณอยู่นั่นแหละ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคุณก็คือนายกของประเทศไทย แต่เชียร์กับตำหนิมันต้องไปด้วยกันนะครับ ถ้าเชียร์อย่างเดียวไม่มีตำหนิเขาเรียกว่าเลีย งั้นคุณเศรษฐาต้องเปิดใจให้กว้างสำหรับคนที่เป็นกัลยาณมิตร ถ้าคุณจะฟังเฉพาะคนอวยคนเลียนะคุณก็จะหลงทางแบบนี้ไปเลย และคุณต้องกล้าใช้ความเป็น ซี อี โอ คุณถ้าเกิดให้มึงไม่ทำงาน ปรับออกโดยเฉพาะไอ้พรรคบางพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่มันส่งรัฐมนตรีโควต้า ถ้าเกิดมันไม่ทำงานนะ ปรับมันออก วันนี้คุณต้องตั้งเป้าให้บรรดารัฐมนตรีแล้วว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน ไปกำหนดเป้าหมายกันมาก่อน แล้วคุณก็เอาเป้าหมายนั้นมาตรวจ ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถ้าไม่เหมาะสมต้องให้แก้ใหม่ ถ้าเป็นรัฐมนตรีวางเป้าหมายไม่เป็นจะเป็นทำเหี้ยอะไร ปลดมันออก ผมจริงผมเชื่อคุณเศรษฐานะเป็นคนที่มีความสามารถครับอย่างนั้นก็มีความสามารถคนที่มันผ่านงานด้านบริหารมาไม่มีความสามารถได้ไงมึงจะคุมลูกน้องอยู่เนี่ยมึงจะคุมฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายบุคคลฝ่ายก่อสร้างฝ่ายจัดซื้อได้ไง ดังนั้นเขาต้องเป็นคนที่มีความสามารถแต่ปัญหาคือครับ เขาต้องได้เลือกคนที่เขาเลือกเอง คนที่เขาไม่ได้เลือกเขาก็ต้องสามารถสั่งงานได้ ถ้าสั่งงานไม่ได้มันจะบริหารได้ยังไง ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทำให้คุณเศรษฐาชกผิดฟอร์มก็คือถูกแทรกแซงเยอะเกินไป ดังนั้นการที่คุณเศรษฐาพูดไอ้เรื่องที่มาแทรกแซงกันแล้วมาฝากผู้กำกับมันคือเรื่องจริง แล้วก็เป็นทุกรัฐบาลวันนี้คุณเศรษฐาต้องตั้งเป้าต้องบอกเลยว่ารัฐมนตรีทุกคนคุณต้องไปตั้งเป้าหมายมาภายในหกเดือนคุณจะทำอะไร แล้วเป้าหมายอยู่ตรงไหนวัดผลยังไงถ้าทำไม่ได้ปรับออกครับ ผมอยากได้คุณมากกว่าแพทองธารครับ ถ้าคุณทำตัวเป็นตัวของตัวเองนะครับผมว่ายังไงประเทศต้องดีกว่าแพทองธารแน่ เพราะแพทองธารเขาเด็ก yesterday girl เนี่ยเขา ยังประสบการณ์น้อยซะเหลือเกินครับ ไอ้เพื่อไทยฟังไว้นะเว้ยกูนี่กูกำลังเสนอทางออกว่ากูไม่ใช่ด่าอย่างเดียว วันนี้วิธีแก้ปัญหาคือเศรษฐาต้องเป็นตัวตัวเองให้มากที่สุด นะวันนี้ประเทศเรามีศักยภาพผมยืนยันครับ แต่วันนี้ที่เราไปไหนไม่รอดเพราะอะไรเพราะระบบการเมืองเฮงซวยแม่งเล่นพรรคเล่นพวก จ้องจะกอบโกยถอนทุนทั้งนั้นนะครับหรือว่าไม่จริงนะเถียงมานะไอ้นักการเมืองนะถ้าตรงไหนไม่จริงมึงเถียงมาได้เลยนะ กูอยากจะดูมีน้ำยาที่จะเถียงกูหรือเปล่า
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ